โอเคครับผมก็สบายดีสาวเกม Maplestory ทุกคนเลยเด้อ มามื้อนี้เนาะข้อยก็จะมาสอนวิธีการถอนเงินจากเกม Maple นั่นเองเนาะ อ่าสำหรับเกม Maple เนาะก็จะเป็นอีกเกมหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้จากพวกคริปโตเคอเรนซีเนาะอ่าถ้าไผรู้จักก็น่าจะเข้าใจระดับหนึ่งเนาะอ่ะมื้อนี้ข้อยก็จะมาสอนวิธีการถอนเงินนั่นเอง อ่าทุกคนเนาะก็เข้าหน้าเว็บมาหน้าแรกเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้เขาก็คลิกเข้ามาตัวเนาะ
Wow.
ขีดตัวนี้มา เอาเข้า swap ว่ามาเลยเนาะสำหรับการถอนเงินก็บ่ได้มีขั้นตอนยุ่งยากหลาย อ่า นี่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นเงินในเกมเฮาเนาะมี เก้าหมื่นสามพัน นี่โซเนาะอ่า นี่เนาะสำหรับใครที่จะถอนก็สามารถ กดถอนไปได้เลยเนาะนี่เราก็เลือกจำนวนเนาะว่าเราจะถอนเท่าใด นี่เนาะข้อยก็มีเก้า เก้าหมื่นสามพันเนาะ อ่า อันนี้ข้อยถอนออกไปแล้วเนาะเดี๋ยวจะมาสอน ถอนอีกทีหนึ่ง อ่า ทุกคนก็เลือกจำนวนเงินแล้วก็กดวาร์ปนี่เนาะ อ่า กดตัววาร์ปนี่ นี่กดวาร์ปมาเลยเนาะ อ่า มันก็จะถอนเนาะนี่เราก็เบิ่งฟรีค่าแก๊ส สองเทื่อเนาะต่อมื้อนี่เนาะ เราจะสามารถ บ่เสียค่าธรรมเนียมเนาะเวลาถอนเป็นเหรียญ เอ็น เอ็กซ์ พี ซี นั่นเอง อ่า ก็จะเป็นเหรียญในเกมเนาะของเรา คนก็กด confirm ไปได้เลยเนาะแต่ข้อยถอนไปแล้วแต่ บ่มาถอนให้เบิ่งเนาะอันนี้ บอกจะบอกวิธีคร่าวๆเนาะอ่าหลังจากที่เราได้เหรียญ เหรียญ เอ็น เอ็กซ์ พี ซี นี่มาแล้วเนาะเรากดเข้ามาวาร์ปอีกทีนึงเนาะ กดเข้ามาวาร์ปตัวนี้ เราจะย้ายเหรียญเป็น เป็น เอ วี เอ ซี เนาะเป็นเหรียญ เอ วี เอ ซี เข้ากระเป๋า เอ วี เอ ซี นั่นเอง อ่า ตอนนี้เรายังสามารถยังถอนบ่ได้เทื่อเนาะ เนาะทุกคนมี เอ็น เอ็กซ์ พี ซี เนาะแล้วแต่คนที่หามาได้ นี่เนาะเรากดเลือกจำนวน เอ็น เอ็กซ์ พี ซี เราก็ย้ายเข้ามากระเป๋า เอ วี เอ ซี สำหรับกระเป๋า เอ วี เอ ซี ก็จะเป็นนี่เนาะ ก็จะอยู่ใน MetaMask เรานี่เนาะอ่านี่ เนาะสำหรับวิธีเข้าก็จะเป็นนี่กดเข้ามาตัวนี้เนาะ เราเลือกตัวนี้ เอาแวน เดี๋ยว เลือกตัวนี้ นี่เนาะ เลือกเข้า เอ วี เอ ซี กระเป๋า เอ วี เอ ซี เนาะ ของทุกคนนี่ มันก็จะโชว์มานี่เนาะอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋า เอ วี เอ ซี ของเรานี่ตัวนี้
Wow.
อ่า คนก็คัดลอก copy อันนี้ก็มาก็ได้เนาะอ่าหรือว่ามันก็จะใส่ให้ auto เลยกระเป๋าอันนี้ เอ วี เอ ซี อ่าหลังจากนั้นให้เจเนโตเนาะทุกคนก็กดวาร์ปไปเลยเนาะกดวาร์ปตัวนี้ นี่เนาะกดวาร์ปทุกคนก็ย้ายเหรียญไปเลยเนาะ อ่าเขาก็มันจะใช้ค่าแก๊ส ศูนย์จุดศูนย์สี่ เอ็น เอ็กซ์ พี ซี เนาะทุกคนก็จงไว้บ่ต้องถอนออกเบิดเนาะ นี่ค่อยก็เหลือไว้เอาไว้เสียค่าธรรมเนียมนั่นน่ะ ค่าแก๊สนั่นเอง ค่อยก็มี ศูนย์จุดหนึ่ง เอ็น เอ็กซ์ พี ซี ค่อยก็จงไว้แต่มันจะใช้ ศูนย์จุดศูนย์สี่ เอ็น เอ็กซ์ พี ซี ตัวนี้เนาะ คนก็กด confirm ไปเลยเนาะแล้วเขาก็ท่าท่าเบิดหนึ่งเนาะ อ่าก็เบิ่งกระเป๋า Meta เฮาเนาะ เดี๋ยวเขาท่าเบิดหนึ่งเนาะอ่ามันก็จะโอน มันก็จะโอนเหรียญเข้ามานี่กระเป๋าเฮานี่ มันจะเป็นเหรียญ เอ็น เอ็กซ์ พี ซี เนาะนี่ตัวนี้เลยเนาะ อ่าเดี๋ยวค่อยจะมาสอนวิธีถอนให้ในคลิปเดียวเลยเนาะ ค่อยก็ถอนมาห้าสิบ เอ็น เอ็กซ์ พี ซี เนาะตกเป็นเงิน เนาะดอลลาร์ก็ประมาณสี่สิบดอลลาร์ ก็เกือบล้านพอแหละเนาะเกือบล้าน เกือบล้านมาหลังจากนี้เนาะเฮ็ดจังได๋ต่อ
Wow.
อ่ากดเข้าตัวนี้ กดเข้า เอ็น เอ็กซ์ พี ซี ตัวนี้เนาะเฮากดส่ง เฮาก็ย้ายเหรียญไป Binance ของของเฮานั่นเอง อ่านี่ อ่านี่เนาะทุกคนก็ เข้ามากระเป๋า Binance ของเฮาเนาะอ่านี่หน้าแรกจะเป็นแบบประมาณนี้เนาะ ทุกคนก็กดเข้ามาตัวทรัพย์สินของเฮานั่นเอง อ่าเขาก็จะมาเอากระเป๋า เอ็น เอ็กซ์ พี ซี นั่นแหละ เอาเพิ่มเงินทุนตัวนี้เขาก็ฝากในระบบต้องโซ่นี่เนาะตัวนี้ เนาะเขาก็ค้นหาซอกเหรียญ เอ็น เอ็กซ์ พี ซี เขา เอ็น เอ็กซ์ พี ซี เขาค้นหาไปเลย นี่เนาะหลังจากที่เขาได้เขาก็ กดเข้าที่ เอ วี เอ ซี เนาะเครือข่าย เอ วี เอ ซี ตัวนี้ตัวที่หนึ่งนี่ อ่าตัวนี้ หลังจากนั้นเขาก็ copy ตัวนี้มาเนาะอันนี้ค่อยจะบังไว้เนาะ อ่า ค่อยจะเบอร์ไว้ copy เนาะที่อยู่กระเป๋ามาอ่าหลังจากที่เขาไปเอาลิงก์กระเป๋าของเขามาเนาะเขาก็จะ โอนเหรียญ เข้า Binance ของเขานั่นเอง อ่าเขากดเข้าเหรียญ เอ็น เอ็กซ์ พี ซี เขา เนาะมันจะมีค่าแก๊สหน่อยนึงทุกคนก็เติมเหรียญ เอ วี เอ ซี เข้ากระเป๋า MetaMask ไว้เนาะนี่ค่อยก็เติมไว้สองดอลลาร์เนาะ มันเสียค่าแก๊สเนาะค่าธรรมเนียมนั่นเอง หน่อยนึงเออค่าโอนนั่นเอง อ่าเขากดเข้ามาเหรียญ เอ็น เอ็กซ์ พี ซี กดส่งไปเลย เนาะเขาก็ที่อยู่กระเป๋าที่เขา copy มาจาก Binance มาใส่เนาะ อ่าวันนี้เขาก็จะเลือกจำนวนเหรียญค่อยก็ใส่ max ไปเลยเนาะเบิดเลย อ่าค่อยจะใส่เบิดเลยเนาะ เฮากดตัว continue นี่เนาะ กดไป นี่เนาะเฮากดสอบเบิ่งดีๆว่าที่อยู่กระเป๋ากระเป๋าเฮาถูกต้องหรือบ่เนาะ เฮาก็เลือกเป็น เอ วี เอ ซี นี่เนาะ อ่าเครือข่าย เอ วี เอ ซี ที่โอนไป Binance นั่นเอง แล้วกดยืนยันไปเลยเนาะ
Wow.
อ่า หลังจากนั้นให้เฮา รอท่าเนาะ อ่า ให้มันโอนเหรียญเข้านี่เนาะ มันจะเป็น ตัวนี้ confirm ตัวนี้เนาะ อ่า ก็แปลว่าได้ละ อ่านี่เนาะ เหรียญก็โอนเข้าเป็นที่เรียบร้อยเนาะ อ่า สี่สิบ ดอลลาร์เนาะ ประมาณ เก้าแสนปลายแหละ นี่เนาะ เหรียญก็จะเข้ามาแบบนี้เลย อ่า บัดนี้เราก็จะมาย้ายเหรียญเนาะ ย้ายเหรียญ เอ็ก พี ซี เข้า ยู เอส ดอลลาร์กระเป๋า ยู เอส ยู เอส ดอลลาร์ของเรานั่นเอง อ่าเรากดตัวนี้เลย การซื้อขาย เนาะ กดเข้ามาย้ายเหรียญ เอ็ก พี ซี ไปเราก็สลับตัวนี้เนาะ เราเลือกตัวที่หนึ่งเป็น เอ็ก พี ซี เนาะเราจะย้ายเข้าไป ยู เอส ดอลลาร์เนาะ เพื่อที่เขาจะถอนเงินเข้าบัญชีธนาคารลาว นั่นเอง อ่า นี่เนาะ เรากดไปเลยเนาะ ตัวนี้ ย้ายเหรียญก็บ่ได้มีหยังเนาะ ถ้าคนใช้เป็นแล้วก็บ่ยากเนาะ Binance นี่เนาะ ตอนนี้เราก็โอนเป็นที่เรียบร้อยเนาะ สี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์ อ่า กดออกไปเลย เดี๋ยวเรา refresh ใหม่เนาะ นี่ เงินก็ เข้ากระเป๋า ยู เอส ดอลลาร์เราแล้วเนาะ บาทนี้เราก็จะเป็น
Wow.
การซื้อขายเนาะแบบ พี ทู พี นั่นเอง อ่า ค่อยจะมาถอนให้เบิ่งเลยเนาะ มันก็หลายขั้นตอนอยู่ นี่เนาะเราก็กดเข้าหน้าหลักของ Binance มา แล้วก็ กดตัวทางซ้ายเทิงนี่เนาะ เดี๋ยว สามขีดซ้ายเทิงแล้วก็ เข้า พี ทู พี เนาะ ของกระเป๋า Binance นี่เขาก็มาเลือกเนาะ แล้วเขาจะขายเขาได้ มีคนซื้อเขาได้เขาก็กดตัวขายก็ได้ อ่า ราคาขายตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดพัน เก้าร้อยปลายกีบเนาะ อ่าเขาก็เลือกห้างดีๆเนาะ อ่า นี่เขาก็ เบิ่งนะมี BCEL ONE บ่มีแบงก์ ธนาคารแบงก์นี่ เนาะเขาก็เบิ่งขั้นต่ำ ที่เขาเจ้ารับซื้อนี่เนาะ ถ้าเขาจะขาย ตัวนี้ก็ห้าแสนขั้นต่ำห้าแสน ตัวนี้สองล้านขั้นต่ำสองล้าน เดี๋ยวก็เลื่อนลงมาเลื่อนลงมา เลื่อนลงมาตัวนี้ห้าแสนเนาะตัวนี้ค่อยจะขายตัวให้คนนี้แล้วก็ได้เนาะ เขาจะรับขั้นต่ำห้าแสน ขายเขากดขายไปเลยตัวนี้ นี่เรามีเงินอยู่ในกระเป๋า สี่สิบ ดอลลาร์เนาะเราก็กดตัวนี้ไป อ่าบัดนี้ให้จะได้ต่อ อันนี้เราก็เบิ่งเลขธนาคารธนาคารเราก็มาตั้งค่าไว้เนาะตัวนี้ ตั้งเลขธนาคารเราใส่ BCEL ONE เนาะตัวนี้ค่อยใช้ อ่าจากนั้นเนาะเราก็กดวางคำสั่งไปได้เลยเนาะ เดี๋ยวค่อยอันนี้เบิ่งแป๊บหนึ่ง เบิ่งคนขายเบิ่งดีๆเนาะ เบิ่งประวัติคนขายนี่ ว่ามีประวัติโกงบ่มีมี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มันก็ค่อนข้างสูงเนาะ อ่าเขาก็เบิ่งอยู่นี่
Wow.
อ่า ตอนนี้ก็เจ้าออนไลน์อยู่เราก็กดขายไปได้เลยเนาะ กดวางคำสั่งซื้อเนาะแล้วกดสนทนา ตัวนี้เราก็ไปเอา คิว อาร์ ของเรามาใส่เนาะ คิว อาร์ code นี่เขาเจ้าทักมาพร้อมบอเราก็กดไปพร้อมเรากดไปพร้อมเนาะนี่เดี๋ยวถ้าเขาเจ้าโอนเงินมาเนาะแปดแสนแปดสิบเอ็ดพันประมาณนั้น การซื้อขายแบบ พี ทู พี เนาะทุกคนก็สามารถไปเบิ่ง YouTube ได้เนาะ อ่าเดี๋ยวเขาถ้าเขาเจ้าโอนเงินมาให้เขากดตัวเบิ่งสนทนาเนาะเขาก็เบิ่งราคาเรทอิหยังก็ได้เบิดเนาะนี่เงื่อนไขเขาอ่านเงื่อนไขสบายดี ตัวนี้ปฏิบัติตามเงื่อนไข บัญชีต้องตรงกับ Binance บัญชีเขาต้องตรงกับ Binance เนาะตัวนี้เอาตัวที่เราตั้งไว้
Wow.
นะเดี๋ยวห้าก็จะโอนเงินมาให้พี่น้องเงินก็เข้าไปที่เพียมห้อยเนาะได้แท้เนาะถอนได้จริงก็เจ้าก็โอนมาให้แล้วเนาะ อ่าเขาก็กด confirm ให้กับเจ้าเนาะบัดนี้ กด confirm ค่อยได้ยืนยันว่าการจ่ายชำระได้รับจากท้าวโพไซนี่เขาก็กดสนทนาเขาเจ้าส่งสลิปการโอนมาให้เนาะนี่ตัวนี้ค่อยจะเปิดให้เบิ่งบ่ได้เนาะค่อยต้องเบลอไว้เพราะว่า TikTok มันจะติดปิดกั้นนั่นเองอ่าค่อยกดได้รับคำสั่งซื้อแล้วเนาะตัวนี้แล้วก็ยืนยันกดยืนยันให้เขาเจ้ากดใส่รหัสผ่านแล้วก็ท่าแบบหนึ่งนี่เนาะก็เป็นการถอนเงินที่สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะสำหรับการถอนเงินนั่นเอง อ่าค่อยกดไลค์เนาะทางบวกนี่คอมเมนต์ไปได้เนาะตัวนี้เอากดออกไปเลยเนาะกดออกไปเลยเนาะนี่ อ่านี่เนาะ เดี๋ยวเรา refresh ตัวนี้เนาะเงิน ยู เอส ดี ที เราก็ออกไปที่ห้อยเนาะสี่สิบเหรียญการซื้อขายใน Binance นั่นเอง อ่าเดี๋ยวเราเบิ่งเงินเนาะได้แท้หรือบ่ เนาะเงินก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยเนาะอ่า ก็จบเพียงเท่านี้เนาะสำหรับคลิปการถอนเงินในมื้อนี้เนาะก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะ ทุกคนก็ไปศึกษาใน แอปแดงได้เนาะบ่เข้าใจตัวใด อ่าข้อยก็ถอนตลอดเนาะเกมนี้ อ่าแล้วเจอกันใหม่เนาะคลิปหน้าเดี๋ยววันนี้เนาะค่อยเล่นเกมต่อละ <laughs>